ต้นอยู่บ้านนะคะ
สวัสดีท่าน
ไม่ได้บอกว่าขึ้นรถบอกว่าอยู่นะ
กลับมาจากไปส่งแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะท่าน ตามหมอนัดนะ ก็ไปส่งสายนะท่าน ปกติต้องไปส่งตี 5นะ แต่ว่ามันไม่ทันเนาะ ผมก็ไปหลายอย่างนะท่าน ก็กลับมาจากส่งแม่ก็ มาส่งออเดอร์ต่อ <laughs> แต่ละเช้าพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้นั่งพักเลย ไปต่อพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตของเรา วันนี้ธุระเยอะมากเลย ไม่ได้ไปนะหมาน่ะ กลับมาจากส่งแม่ที่โรงพยาบาล ก็นำกุ้งไปจัดจำหน่ายนะท่าน ทันทีเลยนะฮะ นี่ถนนนี่ผมดันนะท่าน ผมเป็นคนถูเองนะ เดี๋ยวจะพยายามถูทุกวันตรงที่มันมีหลุม วันนี้เมื่อวานเนี่ย โอ้ ไม่ว่างเลยพี่น้อง ไว้ถูได้นิดเดียว ถูได้ไม่เยอะ นี่ตรงนี้ก็ถูไปหนึ่งครั้งแล้วตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมทุกท่าน นี่เห็นไหม รอยที่ผมถูนี่ นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นรอยที่ผมถูนะ ถูตรงนี้ ตรงนี้เวลาเราขี่รถแล้วมันกระทักกระเทือก เห็นไหมทุกท่าน เห็นไหม รถมันกระทักกระเทือกแบบนี้ เดี๋ยวถูทุกวัน เราก็เดินทางนะท่าน ไปขายกุ้งนะ หลังที่โรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวตอนเที่ยงดูก่อนว่าจะมีคนไปรับหรือเปล่า รับอยู่โรงพยาบาลนี่ ประมาณตอนเที่ยง เที่ยงไม่เกินบ่าย ประมาณนี้ แต่วันนี้ไปส่งสายอาจจะมีเที่ยงกว่า ไอ้สอนกลับจากโรงเรียน 4 โมง รอดูว่าพ่อจะเมาหรือเปล่า ว่าพ่อเป็นแขก เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เฒ่าแก่ พ่อเป็นเฒ่าแก่ไปงานแต่งนะท่าน ถ้าเมาก็ไม่พ้นผมอีกแล้ว เดินทาง เดินทางทุกท่าน วันนี้รอลุ้นกันว่าจะมีใครเหมาหรือเปล่า นี่เราท่านพ่อก็มาเป็นเถ้าแก่ อยู่ตรงนี้แหละทุกท่านเนี่ย อยู่ตรงงานแต่งนะท่าน นี่บ้านงานแต่งนะ อยู่ตรงนี้ นี่ บ้านงานแต่ง โอ้ คนมาเพียบเลย ดูทุกท่าน โอ้ ไปงานแต่งหมดหรือเปล่าในรถนี่ เอา
ว่าเด้อ อีเรียกท่วงเลยนะ มีแต่เพอเด้อ
วันนี้เราก็จะมาส่งออเดอร์นะท่าน เขาไปงานดองหมดแล้ว งานแต่งหมดแล้วนะ ไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวเอาไปส่งร้านค้าดู ร้านค้าเอาหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เขาไปงานแต่งหมด เขาไปงานแต่งกันหมดแล้ว
กุ้ง กุ้งเอาไหม ฮะ เอาหรือเปล่า
วันนี้กุ้งมาถึงนี่
เอาเปิดดูก่อน
เช็ค
ไม่เป็นไร
โอ้ ไม่ดูไม่อะไรเลยบอก โอ้ มันอาจจะเป็นปลิงก็ได้
เป๊ะก็มานั่งอย่างกี้อ๋อ
แล้วมีนั่งที่เล็กในยูทูบเบอร์
มีนะ
เออ คักคนวะ
เดี๋ยว เออ อ้างบ่เนี่ย เลือกไปเซียน
โอ้ เอาส้มอ้างมา มือเซียนละ
ไม่เป็นไร ไม่ทัน ไม่ทัน
เออ เอา
70 นะ โอนละ เอา
เออ เอา
ไม่เละใช่ไหม
500 นี่ไอ้เจ้า
อ๋อ เออ บ่ เบื่ออยู่
แยกนี้ได้สาวชูได้ เมื่อจะได้ มุดตู้เย็นได้
แน่
มีเงินทอน เสี่ยวบ้านแล้ว
คักๆ คนวะ
ฮะ
ป้า
ก็ได้ยาไปใจจะอัด เออ นี่แหละ อ๋อ ที่ไหน
เสียช่วงโตเท่าไหร่ฮักเอ้ย
บ่ไปเจ้ามันยังบ่พอจ้าดอก
อ่า
ป้าพูด
20 20 30 พัน 70 เอาเรื่องพอไปแบกมาไป ไปยกไปยก
ยกเลยจะ
เฮ้ย เอา สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
เออ ไปโรงเรียนแล้วเหรอ เออ ขี่ไหมซาเล้งอ่ะ เออ โอ้ เขาก็มีซาเล้งอยู่ ไม่รู้ FC จำได้หรือเปล่าวันนั้นที่ขี่รถพาไปวันนั้นนะ เออ ยังละบัดนี้บ่ลงโตบ่ เออ แลกเงิน เมื่อวานเขาก็แลก
เออ มีละ มีจะดงตุลา ปิ๊บละ
เออ
เสียวอ่ะ กลารอม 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 ใจนี่ละไกนี่ นี่สิ้นละ สะดวกกักแล้ว
เออ นี่เยอะ
นับไปได้
กลารอมมีแบ่งคืออะไรนะ จับธุรกิจมืดเปล่า
เอาที่ใจช่วงผู้ช่วยวันละ 80 80 ใจที่ยับจบคลิปแล้วเนาะ คนละมา
เออ
60 นี่ 40 กบละว่าไง
อะไรมดเจ๊เลยบักไหนไปใส่สุ่มนี้
เอาบุญชัย
เออ เงินขายกุ้งหยอดใส่อันปิ๊บ เต็มแล้วปิ๊บหนึ่ง
เต็มแล้วปิ๊บหนึ่ง
เออ ปิ๊บเนาะ กี่เด้เนาะ ดาวเนาะ จอดกี่นะ
อันนี้อะ
เออ กี่ละปิ๊บกี่ละ
เอียรอมดานอะบ่ปิ๊บเออ
เออ
เอียรอมดานอะละบ่ บ่ไปอ้ออะไรเด้อ
เออ เอาหรือเปล่า เออ เต็มสักสามปิ๊บเนี่ย เอามาให้นับเนาะ หมดมือเลยมันเนาะ ทั้งเหรียญทั้งซาว เออ เอา อ่ะ ทุกท่านขายหมดแล้ว ไป กลับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกลับถนนใหญ่ ก็ขายหมดในที่เดียว ร้านค้าเพิ่นไม่เคยตินะทุกท่าน เพิ่นก็ซื้อเลย เหมือนเมื่อกี้ เราเอาไปวาง แกก็ยื่นเงินมาให้เลย แกไม่ดูก่อนว่ามันเยอะหรือมันน้อย เออ แกให้ 80 แต่ว่าแกเป็นร้านค้า เราให้แก 70 เพื่อแกที่จะไปขายต่อ แกไม่เคยต่อนะว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ เราขายเท่าไหร่แกก็เอาเท่านั้น เออ แต่ว่าเราเห็นว่าเขาเป็นร้านค้า เราก็ให้แก 70 บาท เออ ให้แก 70 บาทเพื่อที่เอาไปขายต่อ ร้านนี้น่ารักนะท่าน ไม่เคยต่อของเลย แล้วก็ให้ราคาเต็มตลอด แต่เราก็ไม่เอานะ เออ ไป กลับ เดินทางกลับ ก็เด็กๆ ไปโรงเรียนกันแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มไปโรงเรียนกันแล้ว นี่โรงเรียนนะท่าน ไอ้ต้นมะม่วงนี่สมัยผมปลูกแล้วนี่ ตอนนั้นครูให้ปลูก แล้วก็ใครทำต้นมะม่วงตายจะหักคะแนนนี่ ข้างหน้านี่ก็เหมือนกัน ข้างหน้านี่ไม่รู้ต้นไหนของผมนะท่าน จำได้ว่าตอนนั้นครูให้ปลูกแล้ว ถ้าต้นไหนตายก็จะโดนหักคะแนนไม่ผ่าน เออ อ่ะ โอเคครับผม เดินทางกลับทุกท่าน สวัสดีครับ